ำอะไร ในโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาที่ใช้ในการผลิตสินค้าแต่ละชิ้นจนเสร็จเนี่ยจะมีการแจกแจงปกตินะคะ มีการแจกแจงปกติ นะคะ โดยประมาณที่ค่าเฉลี่ย 40 นาทีนะคะ มีค่าเฉลี่ย 40 นาที ตัวนี้คือยังไม่ได้ทำการทดสอบสมมติฐานอะไรเลย ยังไม่ได้ทำการสุ่มตัวอย่างอะไรมาเลยนะคะ บอกเอาไว้บอกว่า ช่วงเวลาที่ใช้เนี่ยมีการแจกแจงปกติ มีค่าเฉลี่ย 40 นาที นี้เป็นค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ นายเกษมนะคะ เป็นคนงานแห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบเพราะเขาเป็นคนงานใหม่ เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงาน ทางผู้บริหารนะคะ จึงได้บันทึกช่วงเวลาที่นายเกษมใช้ในการผลิตสินค้าจนเสร็จนะคะ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 25 ชิ้นนะคะ ที่นายเกษมผลิต นะคะ ใช้ช่วงเวลาเฉลี่ยนะคะไป 41.25 นาที มีความแปรปรวนนะคะ 4 นาที ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ถามว่าช่วงเวลาที่นายเฉลี่ยใช้ในการผลิตเนี่ยจะไม่มากกว่าค่าเฉลี่ยเดิมหรือไม่นะคะ นี่คือคำถาม จากตัวนี้เราลองมาเขียนดูนะคะ มีการแจกแจงปกติที่ค่าเฉลี่ยมิวนะคะ อันนี้เป็นของประชากรนะคะ สุ่มมา 25 คนนี้เป็น n นะคะ พบว่ามีค่าเฉลี่ย 41 อันนี้เป็น x bar นะคะ มาจาก 25 ชิ้นนะคะ มีความแปรปรวน 4 อันนี้เป็น s กำลัง 2 เพราะว่ามาจาก 25 ชิ้นเช่นเดียวกัน 0.05 นี้เป็นอัลฟานะคะ จงทดสอบว่า ช่วงอายุการใช้งานนะคะ ในช่วงเวลาเฉลี่ย ที่นายเกษมใช้ในการผลิตไม่มากกว่า ช่วงเวลาเฉลี่ยก็คือมิวนะคะ ไม่มากกว่าก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับช่วงเวลาเดิมจริงหรือไม่ ช่วงเวลาเดิมวงเล็บมาให้ด้วยใจดีนะคะ ช่วงเวลาเดิมก็คือ 40 นาที ก็คือถามว่ามิวน้อยกว่าหรือเท่ากับ 40 จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็เลยตั้งได้เป็นมิวน้อยกว่าเท่ากับ 40 กับมิวมากกว่า 40 ตรงกันข้าม ตัวนี้มีเครื่องหมายเท่ากับก็เป็นสมมติฐานหลักนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสมมติฐานทางเลือกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจากสมมติฐานที่เราได้ตัวนี้นะคะครูก็มาเขียนใหม่สวยๆตรงนี้เนาะ สมมติฐานหลักคือมิวน้อยกว่าหรือเท่ากับ 40 สมมติฐานรองก็คือมิวมากกว่า 40 มิวมากกว่า 40 ก็คือช่วงเวลาที่ใช้นะคะ มีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยเดิมนั่นเองนะคะ ตัวบนก็จะเป็นไม่มากกว่านะคะจากนั้นข้อนี้ ทำการตรวจสอบว่าจะใช้ นะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นก็ทำการตรวจสอบนะคะ ค่าสถิติที่ทดสอบนะ เราก็จะตรวจสอบที่ตัว t นะคะ เพราะว่าง่ายที่สุดเนาะ t ก็คือจะต้องมี ไม่ทราบความแปรปรวนของประชากรนะคะ แล้วก็ตัวอย่างมีขนาดเล็ก ข้อนี้ตัวอย่างขนาดเล็กจริงๆนะคะ n เท่ากับ25นะคะตัวอย่างขนาดเล็ก นะคะ n เท่ากับ25ตัวนี้นะคะแล้วก็ ไม่ทราบความแปรปรวนของประชากรเพราะทราบแต่ความแปรปรวนของตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราจะใช้ตัวสถิติ t ในกรณีที่3นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากตัวสถิติตัวนี้นะคะเราก็ทำการแทนค่านะคะ t ก็จะเท่ากับ x bar ก็คือ 41.25 นะคะลบมิวมิวก็มาจากสมมติฐานที่ตั้งนะคะ40นะคะหารด้วย s s ตัวนี้เป็น s กำลัง2 4เพราะฉะนั้น s ก็คือ square root 4นั่นเองนะคะถอด square root หารด้วย n n คือ25ถอด square root 25นะคะ ตัวนี้ทำการคำนวณก็จะได้ค่า 3.125 นะคะ ขั้นตอนที่2ก็จบไป มาดูขั้นตอนที่3หาบริเวณวิกฤตบ้างนะคะบริเวณวิกฤตตั้งสมมติฐานรองเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นบริเวณวิกฤตอยู่ตรงนี้ อัลฟาเป็น 0.05 นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เรียกว่ายอมรับ สมมุติฐานหลัก นะคะส่วนบริเวณนี้ก็เอาสมมติฐานรองมาตอบก็คือปฏิเสธสมมติฐานหลักนั่นเองหาค่าที่จุดนี้นะคะก็คือ t ที่ 0.05 degree of freedom เป็น 25 ลบ 1 นะคะเหลือ 24 นะคะ แล้วก็ไปทำการเปิดตาราง t นะคะตารางที่ 4 มานะคะที่ degree of freedom 24 อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ alpha จุด05 อยู่ตรงนี้นะคะลากมาเจอกันก็ได้ค่า 1.711 เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะมีค่า 1.711 นะคะ แต่ค่าที่เราคำนวณได้นะคะคือ 3.125 นะคะ ซึ่ง 3.125 มันตกอยู่บริเวณนี้นะคะ 3.125 นะคะก็ตกอยู่บริเวณที่ไม่ยอมรับสมมติฐานหลักหรือยอมรับสมมติฐานรองนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สรุปได้ว่าปฏิเสธสมมติฐานหลักนะคะ ปฏิเสธสมมติฐานหลักเมื่อเราปฏิเสธสมมติฐานหลักเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาค่าของตรงนี้นะคะสมมุติฐานรองนี้มาตอบได้เลยนะคะ ก็ตัวนี้มาตอบได้เลยนะคะ ก็สรุปได้ว่าช่วงเวลาเฉลี่ยที่นายเกษมนะคะใช้ในการผลิตต่อชิ้นเนี่ยมีค่ามากกว่าเวลาเดิมคือ40นาทีนะคะ แล้วตัวนี้มันเป็นการปฏิเสธสมมติฐานนะคะที่ 0.05 เราก็จะใส่ว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินั่นเอง นะคะอันนี้ก็จะจบนะคะในข้อที่3ค่ะ ดูข้อที่ 4 สักข้อหนึ่งนะคะข้อที่ 4 บอกว่า มีผู้ยืนยันว่ารถยนต์แต่ละคันนะคะจะถูกใช้งานโดยเฉลี่ยไม่เกิน 20,000 กิโล ใช้โดยเฉลี่ยไม่เกินไม่เกินคือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะอันนี้เป็น รถยนต์นะคะทั่วๆไปก็เป็นมิวนะคะ เพื่อทดสอบคำยืนยันนี้ สุ่มรถมา100คัน สุ่มเจ้าของรถมา100คนนะคะ n เท่ากับ100 n มีค่ามากนะคะตัวนี้ แล้วก็ขอร้องให้ช่วยจดบันทึกการเดินทางนะคะเพื่อยืนยันตัวนี้แล้วจากในการจดบันทึกเนี่ยเขาก็ได้ระยะทางมาเฉลี่ยนะคะตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยของ100คนก็เป็น x bar นะคะ 23,500 มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอันนี้ก็เป็นของ100เหมือนกันก็เป็น s นะคะ 3,900 นะคะที่ระดับนัยสำคัญ 0.005 นะคะก็ให้เราทำการทดสอบเพื่อยืนยันว่า เพื่อยืนยันคำพูดนี้นะคะที่บอกว่ารถยนต์แต่ละคันจะถูกใช้งานเฉลี่ยไม่เกิน 20,000 กิโลเมตร นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไม่เกินก็คือมิวน้อยกว่าเท่ากับ 20,000 ตรงกันข้ามก็มิวมากกว่า 20,000 นะคะ อันบนก็เป็นสมมติฐานหลักอันล่างก็เป็นสมมติฐานรองนั่นเอง นะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมาทีนี้ถ้าเราอยากจะใส่คำพูดลงไปด้วยตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะเป็น ตัวนี้ นะคะมากกว่า 20,000 ก็คือรถยนต์แต่ละคันถูกใช้งานเฉลี่ยเกิน 20,000 กิโลเมตรต่อปี ส่วนตัวนี้ก็จะต้องเป็นไม่เกินนะคะ โดยเฉลี่ยไม่เกิน 20,000 กิโลเมตรต่อปีนั่นเองนะคะก็จะช่วยให้เราเอาตัวนี้ไปตอบได้เวลาที่เราสรุปผลนะคะว่ายอมรับหรือปฏิเสธ ข้อนี้ใช้ตัวสถิติ Z แน่นอนเพราะอะไร เพราะว่า n มีค่ามากนะคะใช้ z นะคะ ทีนี้ใช้ z ตัวไหนมี2ตัวนะคะตัวสถิติ z มี2ตัวใช้ซิกมาหรือใช้ s นะคะแล้วก็มาดูที่โจทย์โจทย์ไม่ทราบซิกมานะคะทราบแต่ s เพราะฉะนั้นก็จะใช้กรณีที่2นะคะก็จะได้ ตัวสถิติเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็แทนค่าเข้าไปนะคะ x bar นะ 23,500 นะคะมิวมาจากสมมติฐานนะคะ 20,000 นะคะหารด้วย s 39,000 นะคะ ส่วนด้วย square root n square root 100 นะคะ ก็จะได้ค่ามาเป็นค่า z คำนวณนั่นเองนะคะส่วนบริเวณวิกฤตนะคะตั้งสมมติฐานรองเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะบริเวณวิกฤตก็อยู่ด้านขวามือนะคะด้านนี้ พื้นที่ 0.005 นะคะตัวนี้ยอมรับ สมมติฐานหลักนะคะ เราก็ไปเปิด z ที่ 0.005 มาตัวนี้ไม่ค่อยได้เปิดเดี๋ยวลองไปดูซิมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ z ที่ 0.005 มี0 2ตัวนะคะ ก็ได้ค่านี้ 0.005 นะคะก็ได้ค่าเท่าไหร่เอ่ย 2.57 กับ 2.58 อยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ก็ได้เป็น 2.575 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อเราคำนวณแล้วได้เท่าไหร่เราก็มาเปรียบเทียบตรงนี้ดูนะคะอย่างตัวนี้คำนวณได้ 8.97 นะคะ 8.97 ก็มากกว่า 2.25 อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ตกอยู่ในบริเวณที่ปฏิเสธสมมุติฐานหลักนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สรุปได้ว่าปฏิเสธสมมติฐานหลักนะคะแล้วเราก็เอาประโยคนี้มาตอบได้เลยรถยนต์แต่ละคันที่ถูกใช้งานมีอายุเฉลี่ยนะคะเกิน 20,000 กิโลเมตรต่อปีนะคะอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะคะเนื่องจากอัลฟาเนี่ยไม่ใช่ 0.05 นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะไม่ได้เขียนแบบนี้ตัวนี้จะใช้เฉพาะปฏิเสธสมมติฐานที่ 0.05 เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ จะใช้คำว่าที่นะคะระดับนัยสำคัญ 0.005 นั่นเองนะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นการทดสอบสมมติฐานของข้อนี้ค่ะ